มาดูเรื่องที่เกริ่นไปในช่วงแรกนะคะ เรื่องของกระทรวงการคลังออกมาแย้ม
อืม
ต้องใช้คำว่าแย้มก่อน
แย้มๆเนาะ
ยังไม่ได้เคาะ อันนี้คุณผู้ชมบอกคุณผู้ชมก่อนที่จะเข้าข่าวว่า
ใช่ค่ะ
ถ้ากรณีที่มีการส่งลิงก์อะไรมา ในกรณีที่บอกว่าเฟส2เปิดแล้ว
ได้แล้วเตรียมตัว
กดเลย
อืม
คุณจะได้นู่นนี่นั่นอย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมีการประชุม
อืม
เรื่องนี้กระทรวงการคลังเตรียมชง เงินหมื่นกลุ่มสูงวัยประชุมนัดแรก 19 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ นายเผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ท่านเปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่จะมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในวันพรุ่งนี้เนี่ย 19 พฤศจิกายนเนี่ยกระทรวงการคลังจะมีการเสนอแนวทางในการกระจายเงินช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุ ให้ที่ประชุมพิจารณา โดยเกณฑ์เบื้องต้นนะคะ มีความเป็นไปได้ อันนี้คำนี้นะ
อืม
มีความเป็นไปได้ที่จะแจกเงินก้อนเดียวเป็นเงินสด
ความเป็นไปได้ ค่ะ
10,000 บาทนะคะ
โอ้
ทั้งนี้จะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่ซ้ำซ้อนกับกลุ่มเปราะบางที่เคยได้รับ 10,000 บาทไปก่อนหน้านี้แล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เข้าใจตรงกันนะคะ ได้แล้วไม่ได้อีกนะคะ
ไม่ได้อีก
ที่สำคัญจะต้องมีการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านแอปทางรัฐ คือแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นแหละค่ะ ซึ่ง คนที่ลงไปก่อนหน้านี้
อืม
รอลุ้นนะ
รอลุ้น
ส่วนกลุ่มอายุที่ได้รับการพิจารณาจะเริ่มตั้งแต่ 50 ปีหรือ 60 ปีหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่การประชุมพิจารณา
รอเคาะ
รอเคาะนั่นเองนะคะ
ค่ะโดยตรงนี้นะคะในเรื่องของการเสนอการกระจายเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยที่เขาได้มีการเพิ่มกลุ่มนี้เข้ามาเพราะว่าเขาเล็งเห็นว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในกลุ่มของความสามารถที่ทำรายได้ได้น้อยกว่ากลุ่มอื่นๆเขาก็เลยมองว่าการจ่ายเงินก้อนนี้นะคะจะทำให้คนที่ได้รับสิทธิไม่เยอะเหมือนกับเฟสแรก
ค่ะ
นะคะก็คือจะได้รับเงิน 10,000 แต่ว่าก็อย่างที่ย้ำไปนะคะว่ายังต้องรอการประชุมก่อนซึ่งความเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะเป็นปลายปีนี้หรือว่าช่วงต้นปีหน้านะคะเราก็ต้องมีการดูกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
โดยเขาก็จะมีการนะคะให้สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้มีการเปิดลงทะเบียนรับเงิน 10,000 บาทในช่วงของเร็วๆนี้ซึ่งจะเป็นช่วงไหนก็ต้องรอติดตามอีกเช่นเคย
ค่ะก็ต้องรอความคืบหน้านะคะ
ค่ะ อืม
อย่างไรก็ตามนี่คำนี้มาก็ต้องมีข้อสรุป
อย่างไรก็ตาม
ยืนยันว่าประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วจะได้รับเงิน
ค่ะ ค่ะ
1 บาทครบทุกคนเพราะว่ารัฐบาลได้เตรียมงบประมาณไว้รองรับแล้วกว่า 180,000 ล้านบาท
ถูกต้องค่ะ
แต่รอเคาะอย่างที่บอกระยะเวลาเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรต้องรอคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากหลายภาคส่วนว่าจะมีข้อสรุปอย่างไร
อืม ค่ะ
รอฟังค่ะ พรุ่งนี้ 19 พฤศจิกายนนะคะ ส่วนกระทรวงการคลังจะมีการเสนอภาพรวมอื่นๆไหม อย่างเช่นช่วงปลายปีเราจะเห็นว่าการประชุมครม.ประชาชนก็รอนะ
ค่ะ อืม
ว่ารัฐบาลเองกระทรวงการคลังเอง จะมีนโยบายอะไรที่เป็นของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าหรือเปล่าเพราะว่านโยบายอะไรออกมาดีหมดต้องบอกอย่างนี้ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจก็กระตุ้นภาพรวมเศรษฐกิจแต่เข้าใจ
ค่ะ ส่งท้ายปีเก่า ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
แต่พอกระตุ้นเศรษฐกิจได้ปากท้องของประชาชนก็ดีขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ อะไรที่จะมาสนับสนุนเราประชาชนเหมือนกันเราก็อยากรอฟังว่า
อืม ใช่ค่ะ
ปีนี้รัฐบาลจะให้ของขวัญอะไร
แต่ก็ย้ำอีกรอบนึงว่าถ้าเกิดเห็นข่าวว่าเตรียมลงทะเบียนให้ลงทะเบียนเลยตรงนี้ต้องระวังไว้ว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้
ค่ะ ใช่ค่ะอย่าเพิ่งไปเชื่อ
เพราะว่าตอนนี้ ยังไม่ได้มีการเคาะออกมาเพราะว่ารอประชุมในวันพรุ่งนี้นะคะก็ต้องมีการติดตามข่าวสาร
ค่ะ